สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่องรถไถซิ่ง by super tum channel นะครับผม ครับ มาสรุปการใช้งานของผาน ใส่ปุ๋ยกบร่องนะครับผม ของ ช่างสารนะครับผมโครงเหลือง นะครับ ใบหน้า สิบสอง นิ้ว ใบหลัง สิบหก นิ้วนะครับผมใบใบผานนะ จากที่ไปใช้งานมานะครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ บอกได้คำเดียวได้ว่าวันนี้สิบไร่นะครับสิบไร่ประมาณ ออกไปประมาณแปดเก้าโมงนะครับ จบงานก็อยู่ประมาณบ่าย บ่าย สามโมงบ่ายสองบ่ายสามนี่แหละ เพราะเราก็พักเหนื่อยบ้างนะครับผมถ้าทำไปเรื่อยๆเนี่ย มันช้า มันมันช้าตรงที่เรายกปุ๋ยนะครับ พอดีถังปุ๋ยมันมันถังเล็ก มันได้ประมาณยี่สิบห้ากิโลยี่สิบกิโลแหละ นะครับ ยี่สิบห้ายี่สิบกิโลประมาณนี้ครับ ก็หนึ่งกระสอบนี่ประมาณสามครั้งนะครับหมด หนึ่งกระสอบสามครั้ง ครั้งที่สามก็ไม่ไม่เต็มถังดีนะครับ ก็ประมาณยี่สิบห้ากิโลครับ น่าจะไม่ถึงยี่สิบห้านะครับ เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วกันนะ นะครับ ก็เป็นผานข้างหลังนี่ก็จะเป็นมีใบคัดท้ายนะครับ คัดท้ายหรือเวียดนะครับผม ผมก็ไม่มีกุญแจตั้งหรอกครับ ช่าง แกส่งมาอย่างนี้ผมก็ใส่เลยครับ เอาไปไถเลย ก็จับน็อต มีสี่ใบนะครับ ใบใบคู่หลังเนี่ย มันจะเป็นสิบหกนิ้ว คู่หน้าจะสิบสองนิ้ว คู่หน้าก็คล้ายๆจะเปิดร่อง เปิดเปิดก่อนสอยสอยข้างหน้านะครับ สอยเพื่อเปิดให้ปุ๋ยตัวนี้นะครับ มันหยอดลงในร่องแล้วก็ใบข้างหลังนี่สาดกบปุ๋ยนะครับผม ผมว่าโอเคนะครับ สูตรนี้ สูตรนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะครับผม ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่า เราประหยัดนะครับหนึ่งประหยัดแรงงานการเอาหญ้านะครับผมตัดทิ้งเลยนะครับไร่ หนึ่งไร่เนี่ยที่เหมาเหมาบ้านผมก็อยู่ประมาณห้าร้อยถึงห้าหกร้อยขึ้นนะครับ ต่อไร่นะ หญ้าที่แบบไม่รกมากนะครับห้าถึงหกร้อยนะ นะครับ แต่ถ้าสมมติรกมากเนี่ยเป็นรายวันนะครับ วันละสามร้อยนะครับ สิบไร่คิดดูสิครับ สิบไร่ตีเป็นงานเหมาแล้วกันเอาตีเฉลี่ยเป็นไร่ละหกร้อยแล้วกัน หญ้าเยอะๆก็ตีไปหกพันบาทค่าน้ำแข็งค่านู่นค่านี่ก็เป็นประมาณหกพัน สองร้อย หกพันห้าร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเนี่ยเขาจะใส่เป็นกระสอบกระสอบประมาณสามร้อยบาทนะครับจอกกบนะขุดขุดแล้วก็กบตามร่องนะครับ ขุดแล้วก็กบกบตามร่องนะครับแต่คราวนี้ ได้ผานตัวนี้มานะ ได้ผานตัวนี้มาก็คือมันเป็น two in one เลยครับก็คือจบเลยหนึ่งไดย่าขึ้นร่อง ไดหญ้านี่คือสาดสาดหญ้าในกลางร่องนะครับ กบร่องเลยร่องอ้วนใหญ่นะครับผม เอ่อเราก็ต้องตัดปัญหาในการเอาหญ้านะครับผมก็จะปล่อยปล่อยบางท่านจะบอกว่า ก็ต้องเอาหญ้าหลังร่องบ้างสิ ก็มันก็ใช่นะครับมันก็มีบ้างนะครับผมแต่ผมที่ผมทำนี่ก็คือว่าผมไม่ได้ทำร่องสูง ตอนแรกนะคือเอาตัวรถคันใหญ่นะร่องนะครับร่องไปกับเมตรประมาณสามสิบ ห้าเซนถึงสี่สิบเซนนะมันมันก็ไม่เท่ากันหรอก แต่แต่ผมรู้แล้วมันต้องทำเมตรสี่สิบนะครับมันถึงจะจัดการแล้วก็ใช้ความเร็วรถได้นะครับผมถ้าเมตรสามสิบเนี่ยบางครั้งมันก็ อย่างว่าเนาะรถเครื่องจักรนะครับมันมันไม่เท่ากันนะครับผม อยู่ที่คนขับด้วยนะครับมันจะให้เท่ากันเป๊ะๆไม่ได้นะครับบางครั้งก็แคบบางครั้งก็ห่างนะครับผม อ่าแต่ปีหน้าเนี่ยผมรู้แล้วนะครับก็ครั้งแรกนะครับอ่าก็ ก็ไม่ชินเท่าไหร่นะครับผมอ่าถึง ใช้ผานตัวนี้นะ อ่าครั้งแรกเลยมันก็ ประคับประคองรถนิดนึงแล้วก็ มันมันก็คือว่าเราต้อง หันหลังดูปุ๋ยด้วยแล้วมันลงหรือเปล่านะครับเนี่ยนะมันจะเจ็บคอปวดคอ เพราะมันตั้งตั้ง control เนี่ยตั้งผานได้มันก็ไปเองของมันเลยครับสาดสวยงามนะครับผม ทำยังไงให้มันตบตบเป็นหลังเต่าแบบโคนต้นเลยก็คือว่า มันต้องทำตั้งแต่แรกนะครับผมก็คือยกล่องเนี่ยอย่าไปยกล่องสูงนะครับอย่าไปยกยกล่องสูงนะปาดลงให้เตี้ยๆห่างจากพื้นดินสัก ไม่ต้องสูงมากนะครับผมเอาง่ายๆ ถ้าสูงมันจะสาดไม่ถึงนะครับผมถ้าเตี้ยๆเนี่ยเราวิ่งช้าๆมันก็กบร่องนะครับผม มันก็ทำให้หลังคู ไม่มีหญ้านะครับ มันก็ง่ายนะครับผมพร้อมใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับผม เนี่ยมันวิ่งไปมันก็จะเป็นเพลา ที พี โอ ตัวนี้ครับต่อมาปื๊ดมาตัวนี้นะครับผม ก็มาตัวทดทดแรงนะครับทดแรงตัวนี้นะครับผมกำลังเยอะมากนะครับตัวนี้ ก็คือหายห่วงเรื่องอ่าการสึกหรอนะครับผมการสึกหรอก็คือ บางบาง บางค่ายเขาจะทำเป็นมอเตอร์ไฟฟ้ามอเตอร์ปัดน้ำฝนมอเตอร์อะไรก็ช่างนะครับ มันจะไม่ทนแบบนี้นะครับอันนี้โอ้โหชั่วลูกชั่วหลานเลยครับขอบอกเลยครับก็เติมน้ำมันไฮดรอลิกน้ำมันเครื่องตรงนี้แหละแล้วก็ โซ่มันติดมันขัดก็ใช้จระบีหยอดหรือน้ำมันหยอดนิดๆนะครับผมก็ไม่ต้องใช้มากนะครับเออ มันจะเปื้อนนะครับ เนี่ยสรุปแล้ว โอเคมากเลยครับผมเดี๋ยวเปิดเปิดทางทางนี้ให้ดูเป็นสแตนเลสนะครับผม เนี่ยสแตนสแตนเลสหนาเลยเนี่ย มันจะเป็นเฟืองนะครับ สองข้างนะข้างซ้ายข้างขวานะครับเวลาหมุนมันก็จะออกทั้งสองข้างนะครับทำให้มันเนี่ย มันเนี่ย สองฝั่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคูใช่ไหมครับมันได้กินปุ๋ยนะครับ เพราะว่าเราเราจอกหรือขุดเอาเนี่ยมันก็จะเป็นอยู่ตรงกลางตัวนี้มันสาดเข้าตรงข้างร่อง สม่ำเสมอกัน นะครับนี่นะนี่ไงครับเหตุผลที่ มันมันจะได้ มากกว่า หกเจ็ด ตันขึ้นไปแตะเพดานสิบตันนะครับ เพราะอย่างนี้นะครับหนึ่งคือพรวนดินนะครับโรตารี่กับพรวนดินได้นะครับผมสองตัวตัวนี้ก็ช่วยพรวนดินอีกรอบนึงนะครับกบทำให้ดินร่วนซุยนะครับผม ไม่ต้องแปลกใจนะครับเหมือนเราปลูกอะไรเนี่ยปลูกหญ้าปลูกวัชพืชเนี่ยดินดีมันก็สวยงามนะครับดินร่วนครับดินแห้งดินแข็งอย่างเนี้ยมันก็ไม่มีหญ้าเกิดนะครับอย่างนี้เห็นไหมหญ้ามันก็ไม่มีมันดินแข็งดินแห้งนะครับแต่ถ้าดินร่วนซุยดินอะไรเนี่ยดินดีเนี่ยโอ้โหไม่ต้องสืบเลยครับ สวยนะครับ นี่ แนะนำนะครับผมผานตัวนี้นะฮะสามหมื่นประมาณสามหมื่นเกือบสามหมื่นห้านะรวมส่งนะแล้วแต่พื้นที่ใครนะ แต่ตัวผานมันก็อยู่ประมาณสามหมื่นสองนะประมาณนี้ครับ กับ B B ยี่สิบเอ็ด นะครับผม B ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้เลยนะครับ สรุปว่า ดีครับชอบเลยครับผมการทำไร่ทำคนเดียวก็ได้หรือทำสองคนนะครับให้หนึ่งคนเวลามันเล็กเนี่ยมันต้องต้องเดินเดินตามคล้ายๆว่า ผานมันจะสาดโดนโดนใบมันนะครับเราก็จะเขี่ยขึ้นนิดนึงนะครับตรงไหนที่มีหญ้าอยู่กลางร่อง แล้วก็ใช้คนดึงออกนิดนึงนะครับผมเนาะ มันก็ประหยัดไปได้เยอะนะครับเติมน้ำมันเท่าไหร่นะสิบไร่นะครับสามร้อยบาทนะครับผมสามร้อยบาทสิบไร่นะ แสดงว่าวันนี้สิบไร่จาก สิบไร่เนี่ยหกพันกว่าแล้วก็ใส่ปุ๋ยเนี่ยประมาณเก้าพันหมื่นหนึ่งอ่ะตีไปหมื่นหนึ่งนะครับ ผม ใช้รถคันนี้นะครับผมเติมน้ำมันประมาณสามร้อยนะครับแล้วก็จ้าง คนเดินตามอีกสองร้อยบาทเป็นห้าร้อยบาทค่าแรงตัวเองอีกตีสักค่า เอ็ม ร้อย เอ็มอะไรก็ประมาณ สองร้อยแล้วกันไม่ถึงพันบาทนะครับวันนี้ นะประหยัดไปเยอะไหมครับ ถ้าประหยัดอย่างเงี้ยเราก็มีทุนมีอะไรใส่ปุ๋ยนะใส่สองสามรอบก็ได้ครับสามสี่ห้ารอบก็ได้นะครับผมมันเป็นรถของเรานะครับผมเนาะ ไม่รู้ว่าแถวอื่นเขาจ้างกันยังไงครับผมถ้าใคร มีรถแบบนี้รับจ้างกันยังไงก็ แชร์ประสบการณ์ด้วยครับเนี่ยเป็นผานอย่างเงี้ยไถเบิกกบเนี่ย จบเนี่ยเขารับไล่แล้วเท่าไหร่นะครับผมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องรถไถซิ่ง by ซุปเปอร์ตั้มและฝากอีกหนึ่งเพจนะครับเป็นเกษตรยุคใหม่ by super tum channel นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ